สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับ วันนี้ผมมาในชิ้นที่ใหญ่หน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด OKER K89 โอ้โห OKER ทุกคนก็รู้อยู่นี่นะครับ ใหญ่ไหมทุกคนก็ดูนะครับ ดูความหนาของเขานะครับ เขาห่อมาอย่างดีและของเนี่ยมีคุณภาพอย่างแน่นอนสำหรับ OKER นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับ ถือว่าจุดเด่นตัวนี้เยอะมากๆ และฟังก์ชันเนี่ยไม่ธรรมดาจริงนะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามีไฟ RGB Cool LED ก็คือสุดยอดไฟ RGB Effect Lighting จาก OKER นะครับ ตัวนี้นะครับ Full Keyboard ก็คือสามารถกดได้เลยนะครับ Full Keyboard Without นะครับ คือสามารถกดได้เลยพร้อมกันทุกปุ่มนะครับ นี่นะฮะ จุดเด่น 2 อย่างไม่ธรรมดาทั้งคู่นะครับ ก็บอกว่ามีมัลติมีเดียฟังก์ชันให้ด้วย โอ้โห จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ใหญ่มากๆเลยตรงนี้เขาบอกว่าเป็นปุ่ม Outemu RED Switch โอ้โห RED Switch RED Switch เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไร แต่ตัวนี้จุดเด่นตรงนี้ผมบอกเลยว่า หลายคนที่ได้ยินเนี่ยอยากจะได้กันอย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดเด่นๆ ด้านบนบอร์ดนะครับ มี 12 multi key ตัวนี้สามารถ รองรับในส่วนของตัวนี้ได้ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันบอกนะครับ ในส่วนของตัวนี้มีฟังก์ชันบอกหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการกดต่างๆมัลติมีเดียหรือว่าจะเป็นฟังก์ชันไฟนะครับ วิธีการกดเขาบอกตรงนี้หมดเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะมีทั้งหมด 2 สีที่เขาวางขายในตลาดก็คือสี rose gold นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น black นะครับก็คือสีดำนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับวันนี้ผมนำมาให้ดูถึง 2 สีด้วยกัน เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูชัดๆเลยว่าสีมันแตกต่างกัน หรือว่าจะสวยงามต่างกันขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันเชิญชมเลยครับ โอ้ สีขาว <laughs> สุดยอด เย้ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า OKER K89 ผมจะบอกให้ว่าตัวนี้เนี่ยบางคนที่เคยซื้อเจ้า OKER K84 ไปก็จะถามว่าเฮ้ยพี่ นี่มันเหมือนกันเลยนะเนี่ยผมเห็นเนี่ยลักษณะทุกอย่างมันเหมือนกันเลยเนี่ยแตกต่างกันแค่บางจุดแค่นั้นเอง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับในส่วนของเจ้าตัว K89 นี่นะฮะสิ่งที่แตกต่างนะครับจากที่ได้วัดมาแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของไฟนะครับแล้วก็อาจจะเป็นวัสดุเล็กๆน้อยๆนะครับผมในส่วนของปุ่มนั่นเอง เพราะตัวนี้ เป็น Outemu Red Switch นั่นเองนะครับมันเป็นปุ่ม Red Switch นั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่แตกต่างนะครับนี่อธิบายให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นจะได้เข้าใจนะครับมาดูในส่วนของดีไซน์กันบ้างการออกแบบทุกอย่างเหมือนกันกับ K84 เลยทุกอย่างเหมือนกันเลยเหมือนกันหมดเลยนะครับการออกแบบนะฮะออกแบบมาได้กระทัดรัดนี่นะฮะผมให้ดูในส่วนของด้านหลังเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับขยับได้1ระดับนะครับในส่วนของด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับผมปรับได้นะครับนี่เห็นไหมฮะก็จะเป็นวัสดุนะครับเป็น metal panel ผสมเข้ามานะครับผมในการใช้นะครับก็จะมีน้ำหนักทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีน้ำหนักมากเวลาวางมันก็จะวางได้เต็มนะครับถือว่ามีน้ำหนักแล้วมันไม่เคลื่อนนะครับเวลาเราใช้งานนั่นเองนี่คือในส่วนของดีไซน์นะครับแล้วก็วัสดุนะครับผมในส่วนของพอร์ตกันบ้างตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตนะครับ USB 2.0 นะครับหัวทองนะครับเห็นไหมฮะนี่ก็จะเป็น USB 2.0 หัวทองนะครับปกติแบบที่ใช้งานกันเลยนะครับแต่หัวทองเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าส่งสัญญาณได้ดีอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ฟังกันชัดๆนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับผมทั้งตัวสีดำและตัวสีขาวตัวนี้นะครับสีรถนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ นี่นะฮะแกะออกแกะง่ายนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับดึงออกง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ปุ่ม นะครับ เป็นเลสทั้งคู่นะครับอย่างให้ทุกคนได้เห็นนะครับกันชัดๆนะฮะ มาฟังเสียงกันครับ ผ่านไมค์ตัวนี้เลยฮะ มันเป็นจังหวะเดียวนะครับเลสวิต เดี๋ยวมาฟังแบบที่มีปุ่มกันมาใส่คีย์เข้าไปแล้วเป็นอย่างไรนะฮะ นี่นะฮะคือเสียงสรุปได้ง่ายๆเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือใช้ Red Switch แล้วเสียงเงียบนั่นเองนะครับสำหรับใครที่จะประกอบการตัดสินใจนะครับในส่วนของปุ่มตัวนี้เห็นไหมฮะ เสียงจะเงียบนะครับกว่าปุ่ม Blue Switch อย่างมากเลยนะครับสำหรับใครที่จะใช้นะครับผมนี่คือในส่วนของดีไซน์วัสดุปุ่มและการฟังเสียงนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดเด่นในส่วนต่อไปเลยนะครับและความสามารถของเจ้าตัวนี้เป็นอย่างไรไปฟังกันเลยฮะเรามาถึงในส่วนของจุดเด่นและความสามารถของเจ้าตัวนี้แล้วนะครับ OKER K89 นะครับตัวนี้อย่างแรกเลยจุดเด่นคือสามารถกดได้ทุกปุ่มเลยพร้อมกันนะครับกดลงไปเลยทาบลงไปทั้งตัวอย่างนี้กดลงไปเลยนะครับและสำคัญในส่วนต่อมาคือตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด Mechanical นะครับก็ที่ได้ยินกันนี่แหละฮะเสียงเบาๆนะครับต่อมาคือตัวนี้มีไฟ RGB ซึ่งทุกคนสามารถมองเห็นได้ชัดเจนตรงนี้เห็นไหมครับไฟ RGB ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ต่อมานะครับตัวนี้มีปุ่มล็อก Windows ให้ด้วยนะครับกดฟังก์ชันตัวนี้เห็นไหมครับปุ่มล็อก Windows กดปึ้งมันก็จะเป็นการล็อกนะครับและตัวนี้สามารถสลับปุ่ม FPS ได้ด้วยก็คือกดฟังก์ชันและ W ตรงนี้มันจะสลับมาอยู่ตรงนี้นะครับ WASD จะมาอยู่ตรงนี้พอเรากดอีกทีมันจะสลับกลับมานั่นเอง นี่คือจุดเด่นนะครับสำคัญส่วนสุดท้ายคือเสียงเบานะฮะเสียงเบาเนี่ยใครๆก็ชอบนะครับบางคนชอบคีย์บอร์ดที่เสียงเบาแต่ว่าสีนี่จัดจ้านนะครับตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลย ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของมัลติมีเดียแล้วก็ไฟกันดีกว่า อยากให้เห็นความสว่างไสวอันตรายไปทุกที่ของตัวนี้มากเลยว่าจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของมัลติมีเดียและไฟแล้วนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมดเริ่มเลยละกันนะครับมัลติมีเดียมีทั้งหมด 12 multi-key นะครับ วิธีใช้การกดมัลติมีเดียก็ฟังก์ชันและ F1 ถึง F12 ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคิดเลขลดเสียงเพิ่มเสียงปิดเสียงถัดไปหยุดหรือว่าจะ play นะครับ มีหมดเลยนะครับ 12 multi-key ตรงนี้สามารถกดได้ ในส่วนของไฟบ้างฮะตัวนี้มีทั้งหมด 13 โหมดไฟและมี 5 โหมด custom ในตัวเลยนะครับ ผมจะสาธิตวิธีใช้ง่ายๆนะครับ วิธีการใช้กดตรงนี้ฮะเห็นไหมครับในส่วนของ Home Delete ในกลุ่มตรงนี้ที่มี M1 MR M2 ตรงนี้มันคืออะไรมันคือการกดฟังก์ชันไฟฮะในการกดครับ M1 คือการกดเปลี่ยนฟังก์ชันไปเรื่อยๆฮะตัวนี้จะมีทั้งหมดนะครับ7ฟังก์ชันนะครับในตรงนี้นะครับ นี่นะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับกดก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ผมเลือกได้นะครับ จะใช้ฟังก์ชันไหนอะไรยังไงก็เลือกได้เลยนะครับให้เห็นกันชัดๆแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะในส่วนของ M2 ครับ M2 เนี่ยคือการกดเปลี่ยนนะครับ ก็คือเปลี่ยนไฟนั่นเองสมมุติว่าเราใช้โหมดนี้นะครับนี่นะฮะนี่นะครับ เราจะสามารถกดเปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดฟังก์ชันและ M2 นะครับนี่คือการเปลี่ยนโหมดนะครับ ผมเปลี่ยนโหมดไฟเอาเป็นสีอื่นนั่นเองนะครับ ผมเนี่ยกดไปเรื่อยๆเราก็จะได้สีอื่นที่เราต้องการนะครับ ในส่วนของ MR ตัวนี้นะครับนี่นะฮะจะเป็นการบันทึกเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ จะเป็นในส่วนของโหมด custom นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 5 โหมด โหมด custom เนี่ยกดไปเรื่อยๆนะครับนี่นะฮะกดที่ M1 ไปเรื่อยๆนะครับ5โหมด custom เป็นอย่างไรนะฮะกดไปเรื่อยๆ มันจะเห็นเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ จะเหมือนเป็นเฮ้ยทำไมติดไม่ทั้งหมดล่ะทำไมเป็นแค่นิดๆหน่อยๆ เพราะว่าตัวนี้มีทั้งหมด 5 โหมด custom นะครับ ตรงนี้ก็คือกดนี่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 จะไม่มีแล้วนะครับ มี 5 โหมด ซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถเลือกได้และควบคุมได้ว่าเราจะตั้งค่าอย่างไรโดยการกดที่ฟังก์ชันและก็ MR ฮะ มันจะกระพริบแบบนี้ครับ นี่คือมารอให้เราบันทึกฮะ นี่นะครับ เราก็กดไปเลย สมมุติผมต้องการแบบนี้นะครับ กดมันไปเลยเว้ย เราชาวล็อกเราชอบนะฮะ สีสันสุดยอดนี่นะครับ RGB เรากดได้อยู่แล้วเลือกหลายๆสีเลยนะครับ พอได้แล้วนะครับ กดฟังก์ชันแล้วก็ MR อีกทีหนึ่งครับ นี่คือบันทึกแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมสำหรับฟังก์ชันที่เราบันทึกไปนะครับ ผมบันทึกไว้ที่ฟังก์ชัน 1 เห็นไหมฮะนี่คือที่ผมบันทึกไปนะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากจะเอาคืนนะครับเอาคืนไม่ใช่ว่าเอาคีย์บอร์ดคืนไปฟาดทิ้งไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงเอาคืนก็คือเอาให้มันระบบกลับมาเป็นแบบตั้งค่ามาตรฐานของโรงงานก็กดง่ายๆฟังก์ชันแล้วก็ นี่ครับ reset ที่ปุ่ม Escape นั่นเองนะครับหรือว่าปุ่ม ESC นะครับนี่คือกลับคืนแล้วนี่ผมกดให้ดูเห็นไหมฮะโหมดไฟทั้งหมดก็อย่างที่เห็นนะครับผม 13 โหมดบวกกับ 5 โหมดไม่ใช่ 43 โหมดแล้วก็มี 5 โหมด custom ในนั้นนะครับก็อย่างที่เห็นกันไปแล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูในส่วนของการปรับความสว่างและความเร็วกันดีกว่านะฮะในส่วนของความสว่างเนี่ยตัวนี้ปรับได้ถึง 4 ระดับด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูข้อดีของตัวนี้อย่างหนึ่งคือมันจะไม่ fade ลงอย่างทันทีแบบกดปุ๊บลงปั๊บอะไรอย่างนี้นะครับมันจะค่อยๆ fade ลงนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูแล้วจะรู้นะครับนี่นะฮะ กดลงแล้วมันค่อยๆลงทีละระดับนะครับเห็นไหมฮะมันจะค่อยๆลงนะครับนี่นะฮะ มันจะไม่ลงทันทีเห็นไหมครับมันจะวืบวืบลงนะครับ นี่นะฮะ ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนี่นะครับ4ระดับนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับจะได้เห็นชัดๆนะฮะ เอาเป็น โหมดปกติ นี่นะครับ1มันจะวืบลงเห็นไหมฮะ2 3 4เห็นไหมครับมันจะค่อยๆลดลงนะครับทีละระดับแบบช้าๆนะครับผมก็อย่าไปเร่งมันนะครับบางคนนี่กดเฮ้ยมันลดหรือเปล่าหรือยังไงนะครับก็จะสงสัยนะครับในส่วนของการปรับความเร็วกันบ้างนะครับปรับความเร็วเนี่ยจะใช้ได้ในโหมดของ การปรับในโหมดที่มันเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้นะฮะวิ่งเป็นงูเหลือมเป็นเวฟอะไรประมาณนี้นะครับนี่นะฮะไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ1 2 3 4นะครับนี่นะครับ4ระดับเช่นเดียวกันกับความสว่างนะครับถ้าสังเกตนะครับคีย์บอร์ดหลายๆตัวก็จะทำมา balance กันแบบนี้นะครับความเร็ว 4 ระดับความสว่างก็จะ4นะครับจะเป็นพื้นฐานของคีย์บอร์ดหลายๆตัวเลยนะครับทำให้มันเท่ากันเวลาการเขียนโปรแกรมอะไรอย่างนี้เอาไปใช้มันก็จะได้สะดวกนั่นเองนะครับผมคนทำคีย์บอร์ดนี่ก็ฉลาดมากๆเลยนะฮะและในส่วนตรงนี้ครับส่วนต่อมาจะเป็นการกดปุ่มเปิดปิดนะครับสำหรับบางคนเนี่ยที่แสบตาแล้วใช้มาทั้งวันเลยปวดตาอยากจะใช้แค่จอแล้วไม่อยากใช้คีย์บอร์ดกดฟังก์ชันครับและ PS ตรงนี้ครับ Print Screen นั่นเองนะครับกดลงไป1ทีนี่คือปิดเรียบร้อยนะครับไฟยังไม่สามารถใช้ได้เลยแต่ถ้าจะใช้คืนก็ฟังก์ชันและ Print Screen อีกครั้งหนึ่งมันจะกลับมาใช้ได้นะครับผมในการกดก็มีเพียงเท่านี้นะครับสะดวกสบายง่ายๆหายห่วงนะครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากให้ลำบากใจเลยสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้เอาไปประกอบการตัดสินใจได้เลยในส่วนของโหมดไฟนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างฮะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับดูรีวิวแล้วเราก็รู้สึกอยากได้ใช่ไหมฮะสิ่งที่ต่างกันระหว่างตัวนี้นะครับ OKER K89 และ K84 นะครับที่ลงคลิปไปแล้วเนี่ยไปเปรียบเทียบกันดูนะครับอย่างที่ผมเห็นได้ชัดเลยก็คือในส่วนของปุ่มตัวนี้จะเป็น Red Switch และตัวนั้นเป็น Blue Switch นะครับผมในส่วนของใครที่อยากจะ ใช้ความแตกต่างในส่วนตรงนี้มาประกอบการตัดสินใจก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับอยากจะใช้เสียงดังหรือเสียงเบาตัวนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับผมลูกค้าทุกท่านอยากจะได้สินค้าตัวไหนก็ เข้าไปในลิงก์สินค้านะครับผมจะแปะไว้ด้านล่าง Facebook Line Instagram ทุกอย่างเลยแปะไว้ด้านล่างเช่นเดียวกัน ช่องทางการติดต่อก็มีหลายช่องทางมากๆให้เลือกที่เหมาะสมกับตัวเอง ตอนนี้จะมีโค้ดส่วนลดนะครับผมเพิ่มเข้ามานะครับติดตามข่าวสารกันให้ดีเดี๋ยวเราจะเอามาแปะให้ทุกคนได้เข้าใจกันว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะอธิบายผ่านคลิปให้ฟังตรง channel นี้แหละนะฮะแล้วก็เอาไปลง Facebook ทุกช่องทางเลยสำคัญคือสั่ง 500 บาทเหมือนเดิมนะครับผม EMS ด่วนถึงหน้าบ้านอย่างแน่นอนเพียงแค่สั่งเกิน 500 บาท ไม่มีค่าบริการใดๆเพิ่มเลย ลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ Subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณที่รับชมครับ